ประเด็นที่เราจะคุยกันในท้ายชั่วโมงนี้นะคะ ต้องบอกว่า คือกระท่อมเนี่ยเป็นพืชที่ถูกกฎหมายแล้วนะคะ กินได้ปลูกได้ขายได้ แต่ ยังมีประกาศนะคะ หรือข้อกำหนดอะไรอีกหรือเปล่านะคะ ที่ยังควบคุมเรื่องของการใช้กระท่อมนะคะะเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้นะคะ กับหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคด้านอาหารและยาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะ เพราะว่าวันก่อนที่ได้สัมภาษณ์นะคะ ดร.สมชายศรีวิริยาจารย์ คณะวิทยาศาสตร์มอ อาจารย์บอกว่าก็ยังก็ยังมีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขอยู่ฉบับหนึ่ง หรือประกาศฉบับที่ สี่สองสี่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ว่าด้วยเรื่องเอ่อกำหนดอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่าย แล้วก็ปรากฏว่าพืชกระท่อมก็อยู่ในตารางท้ายประกาศรายชื่อพืชสัตว์หรือส่วนของพืชหรือสัตว์ที่เป็นอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายนะคะ ก็ปรากฏว่าในตารางท้ายประกาศเนี่ยก็ยังมีชื่อพืชกระท่อมอยู่ในลำดับที่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น ห้าสิบสอง นะคะอ่ารู้สึกจะเป็นเดี๋ยวนะคะขอเดี๋ยวดูนิดอ่าอยู่ในลำดับที่ห้าสิบสองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขยายความเรื่องนี้นะคะว่า กระท่อมถูกกฎหมายแล้วแต่ยังมีการควบคุมการใช้ประโยชน์กระท่อมเนี่ยในประเด็นไหนอีกบ้างนะคะ เราจะไปที่ท่านเภสัชกรหญิงวิไลวรรณสาครินทร์หัวหน้าฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคด้านอาหารและยาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะ สวัสดีค่ะ หัวหน้าวิไลวรรณคะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คือกระท่อมเป็นพืชถูกกฎหมายแล้วกินได้ปลูกได้ขายได้แต่ยังมีประกาศหรือมีข้อกำหนดอะไรที่ควบคุมการใช้งานกระท่อมอีกบ้างไหมคะ แล้วก็เป็นการใช้ในลักษณะยังไงคะค่ะ
ค่ะ ก็ต้องเรียนแบบนี้ว่าเดิมกระท่อมเนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะคะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเมื่อเร็วๆนี้ก็พวกเราคงได้ข่าวที่ว่าปลดล็อกก็คือออกจากการเป็นยาเสพติดให้โทษ
ค่ะ
คราวนี้ในอนาคตนะคะจะมีพระราชบัญญัติตัวใหม่เรียกว่าการควบคุมพืชกระท่อมนะคะก็จะเป็นพระราชบัญญัติพืชกระท่อมซึ่งตอนนี้ก็ผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนนะคะก็คงเหลืออีกประมาณสองขั้นที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภานะคะก็จะมีการบังคับใช้ ซึ่ง
ค่ะ
ในการบังคับใช้เนี่ยมันก็จะมีการควบคุมนะคะว่าเอ่อจะ ขายห้ามขายใบกระท่อมน้ำต้มกระท่อมนะคะหรืออาหารตามกฎหมายว่าด้วยอาหารที่มีกระท่อมเป็นวัตถุดิบไม่ได้กับคนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีสตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ห้ามขายในสถานที่หลายๆที่เช่นสถานศึกษาหอพักหรือสวนสาธารณะ
ค่ะ
แล้วก็ห้ามขายโดยใช้เครื่องขายอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ
อืมค่ะค่ะ แต่นั่นคือกฎหมายที่อนาคตจะออก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่
ใช่ค่ะ
ยัง ยังไม่เสร็จกระบวนการยังไม่ออกมาใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอ่า แต่ แต่ว่า แต่ว่ายังยังมีข้อกำหนดหรือ
ค่ะ
หรือประกาศฉบับอื่นไหมคะ เพราะว่าฉันเข้าไปดูข้อมูลของ ของประกาศของกระทรวงสา สาธารณสุขนะคะ ฉบับที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่
ค่ะ
เนี่ย ในตารางของพืชนะคะ ยังมีกระท่อมอยู่ลำดับที่ ห้าสิบสอง ที่นะคะ ที่ห้าม เดี๋ยวนะคะ ขอนิดนึง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนั้นห้ามคืออะไรคะที่ยังทำไม่ได้เนี่ยค่ะ
ห้ามเป็นอาหาร เป็นอาหาร
ค่ะ
ค่ะก็คือมันมีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ นะคะ พศสองห้าหกสี่
ค่ะ
เนี่ยก็คือตามพระราชบัญญัติอาหารเนี่ยเรื่องกำหนดอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายนะคะซึ่งกระท่อมจะเป็นพืชที่ห้ามนะคะที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายเพราะฉะนั้นก็จะเอามาใส่ในอาหารไม่ได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็เท่ากับว่าณตอนนี้ที่เราจะไปเอากระท่อมมาใส่ในอาหารนะคะแล้วก็มาขายเนี่ยยังกระทำไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืม
ยกเว้นยกเว้นว่าถ้าเราบริโภคเองสมมุติเรามีเราปลูกมีต้นกระท่อมแล้วเราก็ไปเด็ดใบมาแล้วเรามาเคี้ยวๆนะคะตัวเราเองนะคะมาเคี้ยวๆตามวิถีชุมชนนะคะตรงนี้ก็ก็
อืม ค่ะ ค่ะ ทำได้
ก็ถามว่าจะก็ทำได้นะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อขายนะคะแต่ถ้าเราจะเอาไปประกอบอาหารใส่ในอาหารแล้วขายเนี่ยมันก็จะไปอยู่เป็นกฎหมายพระราชบัญญัติอาหารที่ยังห้ามอยู่นะคะ
อา อ๋อ
ซึ่งตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่คือเราก็ต้องยอมรับว่าพืชบางอย่างเนี่ยมีทั้งประโยชน์และโทษเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวกระท่อมเองเขาก็มีประโยชน์ทางยาอยู่หลายหลายกรณีเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันถ้าบริโภคเยอะๆเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นทำให้ติดได้นะคะซึ่งครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นตัวยาเสพติดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะอนุญาตเนี่ยก็ต้องมีการศึกษาระหว่างประโยชน์กับโทษนะคะ
ค่ะ อืม
ให้มันเกิดความพอดีนะคะก็คือเอ่อใช้แล้วประชาชนใช้แล้วได้ประโยชน์นะแต่ไม่เกิดโทษเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องมีการศึกษากันระหว่างประโยชน์กับโทษในอนาคตเข้าใจว่าก็จะมีการปลดล็อกนะคะปลดล็อกที่จะใส่ในอาหารได้แต่ก็ต้องมีการควบคุมว่าใส่ในปริมาณที่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วมีสารอยู่ในนั้นเท่าไหร่เหมือนตอนนี้ค่ะกัญชาเนี่ยก็ชัดเจนขึ้นเยอะละว่าใส่ในอาหารใส่ได้ปริมาณเท่าไหร่แล้วตรวจแล้วเจอ
ค่ะ ค่ะ
ที เอช ซี ได้ไม่เกินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในอนาคตกระท่อมก็น่าจะเข้าทำนองเดียวกันตอนนี้อยู่ในกระบวนการศึกษาว่า
ค่ะ อา
จะใส่ได้เท่าไหร่อย่างไรก็จะมีการออกประกาศตามมา
ค่ะ คือพรบพืชกระท่อมเนี่ยเดี๋ยวยัง
ณตอนนี้ยังห้ามอยู่
ยังไม่ได้ออกมานะคะ เพราะกระบวนการยังไม่แล้วเสร็จ แต่ว่ายังมีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สี่ร้อยยี่ ยี่สิบสี่ เนี่ยที่ยังมีประกาศเรื่องของห้ามเอาพืชกระท่อมทั้งทั้งเขาเรียกว่าทั้งต้นเอ่อเอาพืชกระท่อมหรือเป็นสารสกัดเนี่ยมาผลิตหรือใส่ในอาหาร อันนี้ยังมีประกาศฉบับนี้ที่ห้ามอยู่ใช่ไหมคะฉันเข้าใจถูกใช่ไหมคะหัวหน้าคะค่ะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวใส่ในอาหารเนี่ยหมายถึงสมมุติว่าคือขายเป็นใบได้ไม่เป็นไรเพราะยังไม่ได้ใส่ในอาหารใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าฉันขายเป็นน้ำกระท่อมล่ะคะ อันนี้คือใส่ในอาหารไหมคะได้ไหมคะ
ก็ไม่ได้ ถือว่าทำเป็นอาหารเพื่อขายยังไม่ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ ขายใบขายต้นอะไรได้แต่ถ้าคนจะทำเป็นน้ำกระท่อมบรรจุขวดตอนนี้ไม่ว่าจะขายในแบบไหนคือยังไม่ได้เพราะขัดต่อประกาศฉบับนี้คือผิดตามประกาศฉบับนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ไม่ได้ ยังไม่ได้เลย ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะค่ะเดี๋ยวนะคะแล้วกินเองได้ไหมคะ กินเองได้
กินเองได้ค่ะ
ค่ะ
กินเองได้ค่ะ
กินเองได้นะคะแต่จำหน่ายนี่ไม่ได้นะคะใช่ไหมคะค่ะ
กินเองได้ค่ะ จำหน่ายไม่ได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะททีนี้แล้วในพรบพืชกระท่อมเนี่ยไม่ได้ระบุเรื่องนี้เอาไว้จะต้องเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งไหมคะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยค่ะ
ก็คือก็คือว่าในตัวพรบพืชกระท่อมก็พูดถึงเรื่องการขายเหมือนที่เรียนนะคะว่าห้ามขายในเด็กสตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรแล้วก็ห้ามเอาไปผสมในตัวพรบพืชกระท่อมนะคะในร่างฉบับที่ยังอยู่ในกระบวนการเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ห้ามบริโภคใบกระท่อมหรือน้ำต้มกระท่อม ที่ปรุงหรือผสมกับยาเสพติดให้โทษ
อืม
หรือวัตถุออกฤทธิ์หรือยานะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเอาไปผสมเหมือนที่เรา รู้จักกันเนาะสูตรสี่คูณร้อยเนี่ยก็ทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พรบพืชกระท่อมเขียนไว้ชัดนะคะ
ค่ะ
ก็ทำไม่ได้ค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะทีนี้แล้วเจ้าหน้าที่หมายหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราเอ่อเจอใครที่เอาแบบน้ำกระท่อมเพียวๆแล้วกันแบบไม่ผสมอะไรนะคะใส่ขวดแล้วก็ขายเนี่ยก็สามารถยังแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบจับกุมได้เพราะถือว่าผิด
แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ
กฎหมายอยู่ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ในในอนาคตที่พรบพืชกระท่อมออกเนี่ยก็จะควบคุม การขออนุญาตนำเข้ากับส่งออกนะคะซึ่งจะอนุญาตโดยปปสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะไม่ได้อยู่กับสาธารณสุขและไม่เหมือนกัญชากัญชงเนาะกัญชากัญชงเนี่ยถ้าขออนุญาตปลูกผลิตยังขออนุญาตที่สาธารณสุขจังหวัดหรืออย.แต่ถ้าเป็นตัวพืชกระท่อมต่อไปจะขออนุญาตที่ปปส แต่ถ้าเมื่อไหร่จะมาผลิตเป็นอาหารหรือยาซึ่งถ้าต่อไปที่ปลดล็อกนะคะถ้าสมมุติปลดล็อกให้ใส่ในอาหารได้หรือผลิตเป็นยารักษาโรคได้เนี่ยจะมาขออนุญาตที่สาธารณสุขจังหวัด
อืม ค่ะ
จะเป็นเป็นคนละส่วนละ
อา
นะคะ
อ๋อค่ะกัน
ไม่ทราบตามทันไหม
ค่ะ ทำไมจะต้องทำให้ประชาชนสับสนเรียนว่า
คือ คือ คือคือพูดง่ายๆว่าเหมือนเหมือนกับจะมีการควบคุมโดย
ทำไมคือค่ะ อืม
โดยหน่วยงานสองหน่วยงานคือปปสปปสก็จะควบคุมในการที่จะไม่ให้เอานำไปใช้ในทางที่ผิดก็คือนำไปใช้ในทางเป็นยาเสพติดนะคะถ้ามองมองกว้างๆก็คือปปสก็จะคุมไม่ให้เอาไปใช้เป็นยาเสพติดไม่ให้เอาไปไปมอมเมากันเด็กๆไม่เอามากินหรือมายุยงช่วยกันส่งเสริมขายกินเป็นยาเสพติดนั้นปปสจะคุมแต่ถ้าเราจะเอามาใช้ประโยชน์ในอนาคตนะคะที่มีการปลดล็อกต่อมาที่เราจะเอามาใช้ประโยชน์ทำยาทำอาหารเสริมทำผลิตภัณฑ์เพื่อเพื่อสุขภาพหรือทำอาหารซึ่งพอปลดล็อกแล้วมีการมีการออกมาชัดเจนแล้วว่าให้ใส่ได้ในปริมาณเท่าไหร่นะคะตรงนั้นเนี่ยจะมาขออนุญาตที่สาธารณสุขจังหวัดแล้วค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นณตอนนี้เหมือนกับอาจจะยังเป็นช่วงสุญญากาศนิดๆนะคะ
อาค่ะ
แต่ก็คือห้ามห้ามตอนนี้ก็ห้ามเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเอาไปผลิตทำน้ำกระท่อมจะทำอาหารเอาไปใส่เป็นอาหารไข่เจียวใบกระท่อมหรืออะไรนี่ยังไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
นะคะห้ามอยู่
ค่ะ คือถ้า
นะคะรอจนกระทั่งให้มีประกาศหรือมี
ค่ะ
การปลดล็อกทางกฎหมายของอาหารก่อนนะคะ
อืมอืมแล้วกฎหมายพรบพืชกระท่อมเนี่ยอีกนานไหมคะกว่าจะจะจะเอ่อแล้วเสร็จแล้วก็ประกาศมีผลบังคับใช้ค่ะ
ตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยอยู่ในกระบวนการของการดูข้อมูลต่างๆนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณที่ที่คือคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักอะค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่เรียนว่าเขามีสารที่สามารถจะให้เกิดการติดได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นันทานมากๆเนี่ยก็มีมีข้อเสียนะทานเยอะๆนะคะอารมณ์ซึมเศร้านะคะ
ค่ะ
บางรายก็คือนอนไม่หลับเบื่ออาหารนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวใบกระท่อมนี้บางทีทานมากๆเนี่ยเราจะอาจจะเคยได้ยินเนาะคนที่ทานใบกระท่อมบางทีก็คือท้องผูกนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นั้นก็ตรงนี้มันมีมันมีข้อเสียอยู่ด้วยในขณะที่อาจจะมีฤทธิ์ทางยานะคะนั้นตรงนี้ก็ต้องต้องชั่งน้ำหนักเยอะๆนะคะในการที่จะบริโภคค่ะ
ค่ะ อ๋อส่วนกัญชานี่กัญชานี่คือแตกต่างคือกระท่อมเนี่ยนะคะพอถูกกฎหมายแล้วเนี่ยขายได้ปลูกได้คือประชาชนทั่วไปก็ขายได้ปลูกได้กินได้นะคะทีเนี้ยแต่ว่ากัญชาเนี่ยถึงจะบอกว่าจะอนุญาตแต่ว่ามันก็ยังมีนะคะอนุญาตใครได้รับอนุญาตเนี่ยก็จะมีแบบ ไม่ใช่ว่าประชาชนทั่วไปจะปลูกได้ แล้วก็ปลูกกินเองได้ที่บ้านอันนี้ก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันระหว่างกระท่อมกับกัญชาที่พรบพืชกัญชาเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมคะอนาคตที่อาจจะคล้ายๆกระท่อมก็คืออนุญาตให้ชาวบ้านสามารถปลูกกินเองได้ประมาณนี้นะนะคะหัวหน้าคะค่ะ
ตอนตอนนี้กัญชาเนี่ยค่ะที่อนุญาตก็คือต้องจับมือกับหน่วยงานของรัฐนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ประชาชนประชาชนยังยังไม่สามารถอนุญาตเองได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ต้องจับมือกับหน่วยงานของรัฐแล้วก็ขออนุญาตปลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปลูกก็ต้องชัดเจนว่าเพื่อเพื่อวัตถุประสงค์อะไรซึ่งอนุญาตเฉพาะเพื่อใช้ทางการแพทย์นะคะถ้าเป็นก็เป็นช่อดอกเนาะแต่ถ้าเป็นใบก็เอาไปใส่ในอาหารได้
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะขออนุญาตใช้ใบเอาไปใส่ในอาหารสำเร็จรูปอะไรอย่างนี้ได้แต่จะมีข้อกำหนดละ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าเอาไปใส่ในอาหารสำเร็จรูปเนี่ย
ค่ะ
ให้ปริมาณเท่าไหร่ต้องตรวจ เจ ที เอส ซี เท่าไหร่เนี่ยค่ะตอนนี้ตอนนี้ของอาหารของกัญชาชัดเจนขึ้นมากแล้วค่ะ
อืม อ๋อ แต่ว่าคุณจะปลูกกินเองไม่ได้นี่ ถ้าคุณจะซื้อใบไปซื้อใบมาจากคนที่ได้รับอนุญาตให้ปลูก
ยังไม่ได้
แล้วคุณจะซื้อใบมาประกอบอาหารได้ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ
ซื้อจากแหล่งที่มีใบอนุญาตนะคะกัญชา
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นกระท่อมยังเอามาผสมหรือผลิตอาหารจำหน่ายไม่ได้นะคะ แต่ขายเป็นใบปลูกกินเนี้ยได้ แล้วก็ที่ต้องรอก็คือต้องรอพรบพืชกระท่อมนะคะ ทีนี้ฉันขอ ขอถามในเชิงกฎหมายนึงว่า ถ้างั้นพอมีพรบพืชกระท่อมออกมาเนี่ย ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขฉบับ สี่สองสี่ นี้จะต้องยังไงคะ เอ่อ
ยังใช้อยู่ค่ะถ้ายังไม่ปลดล็อกใช่ค่ะก็คือยังเอามาเป็นอาหารเพื่อขายไม่ได้
ยังใช้อยู่อีกนะคะ อ๋อค่ะ นอกจากจะมีกฎหมายลูกอีกฉบับหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องของการกำหนดกระบวนการอนุญาตวิธีการเรื่องของการใช้ในอาหารเลยเนี่ย ก็ฉบับประกาศนี้อาจจะถูกยกเลิกไปก็ได้อย่างนั้นไหมคะค่ะ
ถูกต้องค่ะก็คือถ้าจะเขาจะเอามาใส่ในอาหารเขาก็ต้องยกเลิกฉบับสี่สองสี่ ก็คือแสดงว่าปลดล็อกให้มาใส่ในอาหารได้ก็จะออกประกาศฉบับใหม่ขึ้นมาถ้าเหมือนกัญชานะคะก็จะออกประกาศฉบับใหม่ขึ้นมาว่าจะเอามาผลิตในอาหารประเภทไหนได้แล้วก็ให้ปริมาณที่เท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกัญชาเนี่ยค่ะก็ออกประกาศหลายฉบับอย่างเช่นพวกอาหารเด็กนี่ก็ยังห้ามใส่นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ถึงแม้ว่าอาหารผู้ใหญ่บางอย่างที่อนุญาตให้ใส่ได้และกำหนดปริมาณแต่ก็จะห้ามใส่ในอาหารเด็กอาหารทารก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นมอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีข้อห้ามอยู่
อ๋อ แล้วผู้ประกอบการที่เขาสนใจเอาสารสกัดนะคะ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ย ตอนนี้เขาทำได้หรือยังคะ อันนั้นต้องขออนุญาตกับใครคะ ค่ะ
ตัวตัวไหนนะคะกัญชาหรือกระท่อม
เอ่อ กระท่อมค่ะ กระท่อมค่ะ
กระท่อมนี่คือตอนนี้ห้ามหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสารสกัดหรือเป็นตัว
อืม
ตัวพืชเองค่ะยังห้ามหมดค่ะ
อืม อ่า
ต้องรอต้องรอแก้แก้ไขรายละเอียดตรงนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่กระท่อมที่ต่างกับกัญชาก็คือจะปลูกนะคะ ไม่ต้องขออนุญาตแล้วนะคะ จะปลูกจะกินขายใบได้นะคะ อ่า แต่ผสมอาหารหรือจะขายเป็นน้ำกระท่อมอันนี้ไม่ได้นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหัวหน้าคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ